คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต่อความรู้สึกและหัวใจอันบอบบางโดยเฉพาะผู้ที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน
กว่า 5 ปีที่เราติดต่อ พูดคุย หยอดคำหวาน ปรับทุกข์ และให้กำลังใจแต่เธอคนนี้ วันนี้แหละ เราจะขอสถานะแฟนจากเธอให้ได้ นี่เราก็คุยกับเธอมานานแล้วนะ
อืมเราเข้าใจ
เพราะงั้นเราเลยอยากให้มันชัดเจนอ่ะ
อืมเราก็คิดเหมือนกันนะ
งั้นมาพูดพร้อมกันนะ เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ5 4 3 2 เป็นแฟนกัน
เราจะแต่งงานแล้วล่ะ ดีใจกับเราด้วยนะไว้เดี๋ยวเราส่งการ์ดเชิญให้นะ
วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงคนคุยกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราขอแวะขายของสักแป๊บนึงนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยแล้วยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากด Subscribe ช่องขายหัวเราะเนี่ยก็ฝากกดด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นลูกค้าหรือว่ามีของจะขายเนี่ยก็สามารถเข้าซีรีส์เราได้นะครับส่งมาที่อีเมลด้านล่างนี้ได้เลย สถานะคนคุยเนี่ยครับเป็นศัพท์ใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมานี้เองมันเป็นคำที่แสดงถึงสถานะความสัมพันธ์ซึ่งมีนิยามก็คือสถานะของคนที่คบหาดูใจพูดคุยกันกินข้าวดูหนังกันแต่ก็ยังไม่ได้นับว่าเป็นแฟนกันเฮ้อคือมันเป็นความสัมพันธ์แบบว่าก็ทำอะไรคล้ายๆคนเป็นแฟนกันนั่นแหละครับแค่ไม่ได้แต่งตั้งเป็นแบบทางการว่าเป็นแฟนกันแล้วก็ยังมีสิทธิ์คุยกับคนอื่นๆได้อีกตามชื่อเลยมันคือคนคุยเนี่ยแหละคือคบหาไว้คุยแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจยกระดับความสัมพันธ์ไม่ได้ตัดสินใจที่จะวางแผนอนาคตซึ่งกันและกันซึ่งถ้าเปรียบเป็นภาพเนี่ยก็คงเหมือนการไปโบกแท็กซี่ครับ
แท็กซี่ค่ะแท็กซี่แท็กซี่
ครับว่างครับไปไหนครับน้อง
อ๋อไม่ไปค่ะแค่ขึ้นมาคุยเฉย
เฮ้อ แล้วจะให้ผมขึ้นสถานะว่าไงดีครับ
ๆก็ขึ้นว่างๆไว้ล่ะค่ะพี่จะรับขึ้นมาอีกกี่คนก็ได้หนูแค่ขึ้นมาคุยแล้วก็ไม่ไปไหนด้วย
อะไรวะเนี่ย สรุปก็คือสถานะคนคุยทำให้ผมรับผู้โดยสารกี่คนก็ได้ไปไหนก็ได้โดยไม่มีการผูกมัดกันไว้แต่อย่างใดครับซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้เป็นสิ่งที่ Amazing มากสำหรับคนยุคก่อนเพราะอะไรล่ะครับเพราะถ้าย้อนเวลาไป50 ปีก่อนการที่เดชอุดมกับอมราจะได้คุยกันเนี่ยเขาจะต้องไปรับเธอที่บ้านกินข้าวดูหนังกันซึ่งก็คือการเปิดตัวให้สังคมรู้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหากเดชอุดมนะครับไปเดทกับมารสีด้วยเนี่ยเดชอุดมก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนเจ้าชู้หลายใจไปโดยปริยายนะครับแต่สำหรับคนยุคนี้การคุยกันมันก็ง่ายนักเพราะว่าเรามีเทคโนโลยี ทักฮะ
ใครอะ
ชื่อวิชอบเธออะ
เรายังไม่พร้อมมีใคร
งั้นเป็นคนคุยได้ปะ
เคดิว
สรุปว่าเราได้คนคุยเพิ่มมา1คนซึ่งนางสาว A นะครับสามารถมีคนคุยพร้อมกันได้ถึง10คนหรือมากกว่าเพราะระหว่างที่คุยกับ B ก็สามารถแชทคุยกับ C และ D ได้พร้อมกันและถ้าวันไหนขี้เกียจก็แค่ส่งสติกเกอร์หัวใจไปให้ทั้ง10คนจบ แต่ถ้าเป็นยุคของเดชอุดมนะครับเขาจะต้องว่างและรวยมากๆถึงจะคุยกับผู้หญิงคนอื่นทีเดียว10คนงานการไม่ทำหรือไง การเกิดขึ้นของยุคสมัยแห่งคนคุยเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีด้วยนะครับแต่ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างก็คือ mindset ที่ว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกครับ เพราะโอกาสของคนยุคนี้กว้างขวางขึ้นเราจึงมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจและก็ลองผิดลองถูกได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรครับ แต่สถานะแฟนเนี่ยมันเป็นการผูกมัดที่แน่นหนาแม้ว่ามันจะมีข้อดีแต่ก็ก่อให้เกิดเอฟเฟกต์ตามมา2ประการก็คือ1ครับถ้าเราไปคุยกับคนอื่นขณะที่มีแฟนอยู่เราก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนหลายใจ 2ครับการเลิกกันนะครับเป็นสิ่งที่สร้างความชอกช้ำและก็ทิ้งรอยแผลไว้เป็นความทรงจำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเพื่อที่จะเลี่ยงให้พ้นสิ่งนั้นเนี่ยก็เลยเกิดสถานะใหม่ที่เรียกว่าคนคุยขึ้นมาเนี่ยแหละเพื่อให้เราสามารถคุยแล้วก็เลือกได้ก่อนว่าจะไปต่อคนไหนดีจะว่าไปเนี่ยครับมันก็คือช่วงทดลองสินค้านี่หว่าไม่พอใจก็ยินดีคืนเงินไปแฟร์ๆนะครับซึ่งการเป็นคนคุยเนี่ยก็ไม่ได้มีการผูกมัดอะไรถ้าพูดคุยแล้วไม่ถูกคอกันก็แค่จางหายกันไปไม่ต้องบอกเลิกอย่างเป็นทางการให้ช้ำใจก็ได้ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับในกรณีที่อีกฝ่ายเนี่ยจางหายไปแล้วแต่คุณเนี่ยยังรู้สึกอยู่มันก็จะมีข่าวอย่างเช่นว่ารู้ตัวอีกทีเธอก็แต่งงานไปแล้วไอ้แบบเนี้ยช้ำสุดๆไปเลยซึ่งไอ้ซีนตอนต้นคลิปเนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นหรอกครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนคุยจะหายไปเลยมากกว่าถ้าเขามาแจ้งข่าวด้วยตัวเองนะครับถือว่าปราณีที่สุดแล้วล่ะ ก็ดังที่กล่าวมานี้ครับปัญหาคลาสสิกของการเป็นคนคุยก็คือการเล่นไม่เท่ากันบนกติกาที่ไม่ชัดเจน เพราะถ้ามีการตกลงแต่แรกว่าฉันคุยกับคนอื่นได้เธอก็คุยกับคนอื่นได้โอเคแบบเนี้ยดีลจบแฟร์ๆกันไปแต่ถ้ามีคนหนึ่งบังคับอีกฝ่ายว่าคุณเนี่ยสามารถคุยกับฉันแค่คนเดียวนะแต่ฉันเนี่ยคุยกับใครก็ได้แบบเนี้ยผมว่าพังแน่แล้วพอคุยไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเริ่มเอาใจลงไปเล่นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาคลาสสิกตามมาก็คือเอ้ยเมื่อไหร่จะเปิดตัวเป็นแฟนเราอะ ข้อนี้แหละครับเป็นกันเยอะเลยเพราะเราไม่เคยตกลงกันครับว่าจะคุยกันถึงกี่เดือนหรือกี่ปีและตราบใดที่เขายังเห็นว่าเราเป็นแค่คนคุยเนี่ยเราก็จะเป็นแค่คนคุยอยู่วันยังค่ำครับบางคนเนี่ยครับก็เป็นคนคุยกันมา5ปีสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นแฟนก็มีซึ่งพอถึงจุดนี้ครับขอพูดแบบไม่อ้อมค้อมนะครับแด่คนคุยทั้งหลายคือถ้าเขาโอเคกับแกเขาคงคบกับแกไปนานแล้วแหละ เอาละครับคลิปนี้ก็ไม่ได้สร้างมาเพื่อจัดว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะครับแค่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังครับว่ามันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในสังคมเราเนาะการได้มีโอกาสเลือกแล้วก็ศึกษาในหลายๆมุมหลายๆคนเนี่ยครับมันก็มีข้อดีของมันอยู่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่าจะพยายามดูใจกันในฐานะคนคุยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่ามันจะมีเรื่องที่เราไม่มีวันรู้ได้จนกว่าจะได้เป็นแฟนกันแล้วอยู่ดีมีเพียงการตัดสินใจครับว่าจะไปไหนกับแท็กซี่คันใดและเตรียมใจพร้อมเจอเรื่องราวข้างหน้าเท่านั้นครับที่จะทำให้เรารู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ อย่างน้อยครับรถคันนี้จะได้ออกเดินทางสักทีหนึ่ง
มาแล้วขายหัวเราะ 11 11 Double Sale ลดโหด เอาใจคนโสดอย่างเรา ลดราคาหนังสือ 15%ซื้อครบ 499 บาท ส่งฟรี 10-18 พฤศจิกายนนี้ที่ TikTok ขายหัวเราะ Shopee และ Lazada ร้านชื่อขายหัวเราะ Store